มันฮ้อน
มันเฮาแล้วมันเฮ็ดบ้านเกี่ยว
ให้กระดงก็ยังว่า
อยู่ในป่าในดง ไผจะบ่เป็นจัง
เจ้าหนาวแฮงบ่ เจ้ามานั่งผิงไฟนะ
แม่น หนาวแฮง ตีนเย็นมือเย็น
โอ้ย คือภาพนี่งามว่ะ
รถไฟฟ้ามาคนเดียวแล้ว
มันคือคนขอทานนี่บ่
บ่ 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 อันนี้ทำ
เจ๊ก็มาจกเบิ่ง บ่ได้มีกระเป๋าเงิน บ่ได้
อันสิเฮ็ดเลือดแปง
มีเงินจักบาทเหรอ
ปิ้ง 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 ปิ้ง
สุกแล้ว
พอดีแซ่บเด้อ
อุ้ย อยากเด้ มาสิแม่
หรือมันด่วนบ่
อีทาโบเด้
โอ้ย
เธอซิมมัน มันนัวแบบมันนัวนั่นอยู่ นัวแห้งๆ อยู่บ่
นัวอยู่ ก็บ่ได้เทิงขัดมาแห้งค่ะ
เขาบ่ได้กินเด้อนี่ ให้ซิมเบิ่งในบาทหนึ่ง บ่ บ่
แม่เสี่ยว หันหน้ามาดู หันหน้ามาดู
ทาบัว
หัวแทบี ทาโบ ทาบี
แซ่บอยู่
แซ่บ
หรือว่าเค็ม
เขาคือไอ้ทาโบเนาะ
นั่นเด้
โฮทาบีกับโฮเอาค่อยทาโฮเนาะ
เอาคืนแม่นี่ เอา ถ้ามันบ่มีกระซ้ำคือเก่าแล้วเนาะ มันหอนแห้งเด้
บ่ได้มีกระซ้ำในได้นี่
เพิ่นละสิเมินไปใส่